สวัสดีครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ช่องศักดิ์พารวย เมื่อนี้ศักดิ์พารวยเดินทางมาอยู่ที่ วัดป่าโนนจำปานะครับเนาะ มาหอดมาถึงแล้วหลังจากได้เตรียมน้ำเตรียม น้ำต่างๆมาก็ได้มาถวายให้กับปู่คำตานะครับเนาะเพราะว่าไปวัดได้ก็ต้องนำน้ำไปถวาย คือน้ำจิตน้ำใจจาก เอฟ ซี นะครับที่อยู่ทางเชียงรายเพิ่นส่งมาให้ก็พอศักดิ์พารวยก็ได้เป็นธุระให้เพิ่นนะครับเนาะอ่าก็ได้ถวายให้หลายๆวัดเด้อครับเด้อเป็นเจ้าของผู้เป็นเจ้าของน้ำก็อนุโมทนาสาธุไปกับศักดิ์พารวยนะครับเด้อ อนุโมทนาสาธุเอาไปหาปู อยู่วัดหนึ่งเพิ่นว่าท่ามนะท่าน้ำได้เป็นเศรษฐีเด้อครับเด้อเพิ่นว่าครับเนาะเพราะว่าสิไหลมากคือน้ำเงินทองสิไหลมากคือน้ำพอขาดสายจากเทียคือน้ำจิตน้ำใจอันที่แท้จริงน้ำจิตน้ำใจอันบริสุทธิ์ที่แท้จริงครับอันนี้คือเป็นน้ำใสใจจริงเนาะครับเนาะ เอา เอฟ ซี เข้ามาแล้วครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับศักดิ์พารวยไว้ครับ ขอสำคัญกะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยครับเด้อเพื่อสิบ่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องของเฮาเนาะครับเนาะ ขอความอนุเคราะห์กับ เอฟ ซี ทุกท่าน ใช้ นิ้วมือน้อยๆของขันจิ้มลงไปมองหัวไปมือสี่ขึ้นนะครับเด้อขอคนละหนึ่งครั้งกับพ่อนะครับอันนี้ก็ เป็น สะพานเป็นบุญอีกอย่างหนึ่งครับที่ทำให้ช่องของศักดิ์พารวยได้เจริญเติบโตขึ้นเพราะว่าเป็นความอนุเคราะห์ความใจบุญของ เอฟ ซี ทุกท่านครับบาดนี้เฮาสิมาเบิง อาจารย์เพิ่นสิมานั่งเอาเลขเนาะครับเนาะว่าสิได้ตัวใดได้แนวทางตัวใด จากทางอาจารย์เพิ่นนะครับนะบ่แม่นอาจารย์อยู่วัดเด้อครับเด้อเป็นหมอเพิ่นมานะครับเนาะหมอธรรมเพิ่นเคยนั่งเอาอยู่ไสก็เข้ากันทุกงวดครับ อันนี้มื้อนี้ก็ได้โอกาสแล้วก็ถ้าชมไปพร้อมๆกันครับเอารอชมจักข้าวหนึ่งครับ
啦啦耶多见了瓜嘎嘎楼里呀都得西罗哇哇啦呀呀的的，给个不是有啥呀达嘎嘎吉有个达个拉呀切给都拉呀达嘎，哎多嘎不罗呀呀呀嘎行个拉呀得这个个拉呀当的，给个拉呀帮个拉呀阿萨的呀给塞里啊咔咔咔拉呀得。给个个不罗有啥呀刚刚克拉呀达嘎巴的耶得吉吉拉刚刚克拉。เกโซราปะคารายังเกสารยาโตตาการาเคคารายังกังคราโซสาปะคาคังโคโรสิยกังคงโกรายะยะกวะขควาสาลาลยาเต เกโกกัปปะเราโยเชลาลเลเลยะขคุคาลาลานิดาคคังตังคาคาเร เกโตคาปะเราโยสายากวังกวังคารายะอาคังคาเกโกอาราเย เกการายังปังคครายาเจสาเรเอเตขครายาตังกาเกโกขปะเยยกังคังคาสายะวตากาปะเรชกงคงควายะยวตาเคเอโตขปรายาเจกะคังคังราตาจิอัตาคาเคคาตารายะขคังคารายะเสยโกโต เกโกกาโปโรยะตังคังคารายะเสยะโกกงกรารายังปังคังคารายะเจชะอาลานิเจ เกโกการายังปังคารายะเสยะกะโคโคโรโยยะตังกา เอโซรายะโกโครายังปังคารายะเชยะวังโคโคโรยะยะโกการายังเกเตติจโกโตเร เจโกรายังปังคารายะเสยะกังเกสยะโอโตเตตะหาลาละยะจิจิโลโลลีลังกังกเตสยะกตังการา โซซาปรายะเยเสยะกโตเสยะกะกังกะหารายันเตเสยะกโตชิยะกังกังกลายะเอเสยะตังโก โอ้ย บ่ได้เลือกคนในพรรษาเนาะอืม
เป็นยังไงเนาะปู่
บ่ได้เลือกคนในพรรษาก็ยังกวนเว้นเนาะ
โอ้กลับมาขอโชคขอลาภกับปู่แล้วเนาะ
เฮ้ยขวาไปยังก็ดอกกระเดียแท้สิบ่ได้อีกอยู่บ่ล่ะหืม
โอ้ก็ได้อยากได้อยู่คนแล้วเนาะ
สิเอาอีกซั่นบ่
เอาอีกเสร็จแล้วปู่สร้างวัดได้แล้วเด้วัดเนาะ
โอ้ ย โอ้ยก็บ่มีหม่องแล้วก็เฮ็ดไปใหม่ไปหน้าก็บ่แล้วล่ะเนาะ
อืมก็ที่เฮ็ดหมองนี่ให้มันแล้วก่อนแล้วสิค่อย
เออ ก็สิเฮ็ดหม่องใหม่หม่องหน้าไปอีกเอาก็บ่ได้ว่ากันเฮ็ดในพระพุทธศาสนา
อัน เอ่ออันนี้เป็น ปูปูซื้อหยังเนาะคือมันกุมารเนาะ
เอตาโปรายะเชียลาโลวาตังคะระยะจักกังราปันระยะสิเรยังกังกโตอดีหเตสลยะโกคารามบันระยะกเตตารายังกังกเต เฮ้ยบ่จักบ่ไล่ๆ
โอ้ปู่ฤาษีบ่ครับโอ้
มากุมารบ่มาบ่ค่ะ
กุมารบ่มาเนาะมาปู่ฤาษีมาเนาะ
บ่อยากให้มาดอก
โอ้
บ่อยากให้มาเฮ้อ
อืม
ผิดขาดเนาะค่ะปู่ฤาษีมา
อืม เออปู่
เดี๋ยวเฮ้ยสิให้อยู่กับบ่จักบ่ล่ะ
อืม
เออ
เอาก็
เอา
เอาไหโลดปู่ไหโลดโอ้ปู่ฤาษี
เฮ้ยก็ ก็สิอยากได้แต่น้ำเด็กน้อยเนาะ
อืมโอ
เอ้ย้คันน้ำเด็กน้อยจังซี่บ่ย่านผิดเนาะคันน้ำเด็กน้อยจะนึงยัดแต่ความผิดของเจ้าของ
เออ
ยันเขาปิดสแลบแก็บ
โอ้ย้เออ
เฮ ย บ่แต่ย่ามจังซี่อยากได้แต่น้ำเด็กน้อย
โอ้ก็ว่า
อือ
ว่าเป็นปู่บ่อยู่นี่เนาะอืม
คันน้ำผู้เฒ่าก็สิบ่เอาตี
เอาเอาน้ำผู้เฒ่าเราค่อยเว้าบ่บ่ตัวบ่หยัง
น้ำผู้เฒ่ามันสิบ่ถือบ่กล้าบ่แกงซะบ่
โอ้ยเอาคักนี่แหละน้ำผู้เฒ่าเนี่ยจังขอ
หึ เอโตปรเยสิยะตาหารายะติจชิโลวะปาสายิยโกโตสิยะกังกรายะสิยะตาเต โกกาปารายังกังคารายะสิจิกโตตังปรยะเตสิจิกตังกรายะตาสิจกาเอโตตาปรโยยะกตังคาคารายันตังกากรยสิยะกโตเอโตตาปรโยสิยะกกาสี สี สี
สีหยังล่ะปู่
อาโตตาโปรายังกังกราเจโตตาไม่ออกมาสี
อืม
นะไม่ออกมาสีแต่ว่าผู้เฒ่ามากหก
อืม ผู้เฒ่ามากคือหกเนาะบัดนี้ปู
ผู้เฒ่าผู้เฒ่าผู้เฒ่า
ผู้เฒ่าตี
ผู้เฒ่า
ผู้เฒ่ามาหกโอ้เข้าใจแล้วสัตว์เนาะ
ผู้เฒ่ามาหก
อืม
ไม่ออกมาสี่
อืม เอา เอาคักๆลงไปยังละปู
ไว้ก็จะบ่คักอยู่บ่
มันตัวหนึ่งมันบ่คักแหม
บ่คักจังได๋ผู้เฒ่าน่ะผู้เฒ่าสิไปว่าจังได๋บ่แม่นเด็กน้อยคันเด็กน้อยเขาค่อยว่าจังนึง
เอาที่เอาสันผู้เฒ่าแล้วสันเนาะ
ผู้เฒ่า
อัน
เก้า
เอโตปรเยเสียยาวาสายาวาตาเสเชโชโลลิอาคาคาคาสายอาเตสังการาเจตา ไม่ออกอยากมาเฮ็ดบุญหลายน่ะไม่ออกน่ะ
ไม่ออก
มาเฮ็ดบุญสี่คน
มาสี่คนบ่ปู
ไม่ออกมาสี่คน
อืม
นะ
นะ
แต่ว่าผู้เฒ่านี่มาหก
โอ้ผู้เฒ่ามาหกสี่เก้าหกเนาะปูเนาะ
เฮ้ยมันก็สิบ่แม่นบ่
โอ้คักคักบาทนี่
สิบ่แม่นซะบ่
กุมารบ่มาปู่มาให้เอง
เออปูมาให้เองปูฤาษีมาให้เองเด้อครับเด้อ
เอา
คักบ่ปูคักบ่
ในพรรษาก็สิให้
เออ
พรรษาอยากเฮ็ดอยากสร้างอยากให้เฮ็ดให้สร้าง
สี่
นะ
ปูมา
แต่ว่าคนสีหลาย แต่ว่าคนคือสีหลายแท้น่ะ
หืม คนหลาย
สิมาหลาย
โอ้หลายตัวเองดีปูสิได้แล้วเร็ว
คนคือสิมาหลายแท้
ๆอืม
นะ เอโตตาปะเสยะกะคังกะคะสะสิชะกะกังกังกะรายะเสยะตาเจสลาลาเลเตโจกะคะคะสะชะกะกะคะคะคะลาเลยะตาคะกะคะสะชิโชโกโกโลโลเลเลเลยังกังกังเตเกกะปรโยสิยาสังกาเลลาเลลาเนเทเจเนนยังกังกังโกโลโลเลลาเลยะสะสะชะกะไต บ้ากันถึกตัวนี้อยากให้เฮ็ดอาสมให้ไหมนี่เว้ยยังไงกว่านี้แน่เนาะ
ห้วยขั้นคักกับแม่นละปูเฮ็ดแล้วปู
เฮ็ดอาสมให้งามๆกว่านี้แน่ดู
ได้ปูขั้นให้ออกตรงๆเนี่ยปูเอ้ย
อันนี้แหละยุเปิดเผยไว้ย่ำนั่งอยู่กับจักไผตัวไผรวยหลายหน้ารวยหลังโอ้ย เฮ็ดให้ดีๆกว่านี้แน่
โอ้
จักผู้ใดรวยหน้ารวยหลังอยู่
มันบ่มีหม่องแอมมันบ่ปูสิแอมให้เนาะปูเนาะอืม
ก็พูดเลยเฮ็ดหลังคาให้ใหม่งามๆแน่ๆสีส้มๆแดงๆ
เอา อันปูฤาษีนี่ปูฤาษีหยังเนาะเนาะ
ยาเสียยะคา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 สาชิโสโกโกโกละเลชะคะคาคาคาสะชะคะคาคังเจโชโชชะคะคาคาลาเลเจชะกะโกโลโลยะสันตันตันตันปรเยเต เฮ้ยอยู่น้ำไห้น้ำหน้าบ่มันอยู่น้ำบ้าน ฮะ
อืมฤาษีหยังเนาะน้ำไห้น้ำหน้าบัดนี้เนาะ
อยู่น้ำไห้น้ำหน้า หลอดอยู่น้ำไห้น้ำหน้านี่ล่ะ
โอ้ ฮู้แล้ว
เอ๊ะ
อืมแม่นหยังเนาะบัดเนาะ
ท่าน
โอ้
เนาะจะให้บอกคักเลยเถอะเว้ย
เป็นจังไดเนาะขะน้อย
อยากเฮ็ดอยากสร้างไปเสกจิไปน้ำว่า
อืมโอ้
อยากเฮ็ดอยากสร้างของเจ้าของคือกันเราไว้ว่า
เอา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 บัดเนี่ย
ขะน้อยสิสร้างได้บ่ปู
ได้ นะ
อืม
ได้
อืมได้ได้เบิดบ่ปู่
ได้อยู่เด้อได้อยู่เด้อ
อืมอืม
นะ แต่ว่าหลายแล้วค่ะกระทนเอาแน่เขาก็ว่าให้แน่ของธรรมดาเนาะ
ป้าตุสีทอง อืม
อ๋อ
ธรรมดาโอ้ยคือหลายแท้เนาะกันย่ำถึงมากว่าหลายกับบ่บ่ขาดตัวละ
อืม
ก็ได้ของเพิ่นอยู่ตัวละก็ว่ามันหลายคนหลายปาก
อืม แมน อืมจ้ะ
หลายแนวอื่นหลายนั่นโอ้ยว่าอยากเว้าดอกมันบ่ดีเนาะ
อืม อืม
อาอยู่น้ำลูกนี่แม่นปูบ่
บ่บ่สุภาพ เอโตจาปารเยสิชะกะคังคังคารเยสิยะกะตังคาหาสะสิชโกลายะกะหาสะคะคะเตทะชะกะคาเด ปฏิบัติขึ้นกว่านั้นนะจะมีผู้เข้ามาหาเด้อ
อ๋อ อ๋อ
ปฏิบัติให้ดีกว่านั้นอีกสักหน่อยนะครับการปฏิบัติหน่อยเด้อผู้ข้า
อ๋อสาธุสาธุ
บ่มีคอยมีเวลาปฏิบัติพอประมาณนะ
สาธุ
อย่ารับสลับแก็บดูหลายปฏิบัติอีกนะ ถ้าปฏิบัติขึ้นจะดีก็นั่น
อ๋อสาธุ
ช่วงนี้ซ้ำเห็นเห็นพ่อเครื่องเครื่องกลางๆเห็นเลื่อนเลื่อนล่างๆยังบ่ทันได้สัดกิน
อ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋อ
เด้อ ก็แล้วแต่ซุงดอกข้าลังเทือกับปีเขาก็ว่าดีคันบ่ปีเขาก็ตีแน่เด้
อืม อืม อ๋อ
โอ
ออดเอา
้สาธุสาธุเอาย้ำให้แน่ปูมันตัวใดก็ละลืม
นะ ก็ เอโตภาษาชิตกะคังคังภาษาชิเอวโตชิจักกะกะเตก็จังว่าไม่ออกมาสี
อืม
ผู้เฒ่ามาหก
โอ้ผู้เฒ่ามาหก
เก้าสี่หก
โอ้ย
หกเก้าสี่
อืม
สี่หกเก้าโอ
อืม้ โอ
ยน้องอย่าให้เว้าหลายหลาย
้ เออเอาเอาสี่เก้าหกครับเนาะ
กุมารไม่มาบอกปู
อย่าให้เว้าหลายหลาย
อืม
ไอ้ขันกุมารมาก็สิอยากได้อีกอย่างหนึ่งที่หัน
เออ
เนี่ย
เอ้ยกุมารมาอยากให้สองตัวแต่ว่าเสียวเนื้อเนื้อว่าอีกตัว
<laughs> แมนแมนเอา
อืม
อืม
เอา
สาธุสาธุปู่เอ้ย
เอ้ยขันกุมารมาว่าสิอยากได้เด็ดเด็ด
อันเดียวกัน
สองตัว
เออ ครับ
ว่าอีก
อืม
นะ
เออเผื่อกุมารมาเนาะ
เอา เอสาจิคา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 สาจิยอตอขอกาลาลาเยชิอโกกะกะกะปาจิกะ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 ลาเยจะชิ
อืม
เจ็ด
หกเจ็ด
อันนี้กุมารบ่ค่ะ
แมนบ่คักบ่ล่ะปู่เออเอากุมารที่นี่โอ้ลืมลืม
อันนี้กุมารนะครับ
เอโตวารายะกะกะคริโยโซยะกะกะกะบะกะกะระยะตะหกเจ็ดตัวเดียว
โอ้ กุมาร โอ้หกเจ็ดตัวเดียวท่าน
หกเจ็ดตัวเดียว
อืม กุมารคำแสนหกเจ็ดนะครับเด้อ
เอโตปะระโยสาสายะกะกะระยะเชยะกะติโตระยะกะระยะกะกะระยะตะเอเสยะกะกะระยะตะเอกระโยเสยะระยะกะเสยะกะระโยตะกะกะระยะตะกะ
เออ อืม อืม
บ้า เอาเอ็มสิบหกมาให้หน่อยเด้อ
โอ้
อ้าว
เด้อพ่อตาเด้อพ่อตาเอ็มสิบหกมาให้เด้อพ่อตา
โอ้เอาเอ็มสิบหกบ่เอาได้ได้เออ
บ่ยังไรดอกเอาเอ็มสิบหกชื่อๆเอาแต่เอ็มสิบหกนะเอาแต่เอ็มสิบหกมาให้
โอ้เอาเอาสิเอ็มสิบหกมาให้เนาะ สิไป เออเออ
สิเอาไปยิงหยังเนาะ
ไว้เอามาไว้ป้องกันตัวตัว
ว่า
ยังมือขึ้นผู้อยากมาล่องกะไร
โอ้ โอ้โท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 ปานนั้นจีอืม
ผู้อยากมาล่องกะไรขอเอ็มสิบหกนะ
อืมอืม อืม
อืม
ขอเอ็มสิบหกนะพ่อตาเด้อคันได้หกเจ็ดนี่เอาเอ็มสิบหกมาให้เด้อ
โอ้ได้ได้ได้เออเออ เอาสิเอาเอ็มสิบหกมาให้บาทนี่
เอาเอ็มสิบหกมาให้ลูกเด้อพ่อตาเด้อ
อืม เอาได้ตกลงเลยรับปาก
คันได้หกเจ็ดได้หกเจ็ดนี่ได้เด้อพ่อตาหกเจ็ดหกเจ็ด
อืม อืม
หกเจ็ดได้หกเจ็ดมาเลยอย่าลืมเอ็มสิบหกมาให้ลูกเด้อ
โอ้เอาได้เอาเอาตกลงแล้วรับปากแล้วรับปากแล้ว
ลูกเขาเอานั่นลูกเขาเอานั่นแล้วเว้นแต่สิให้บ่ให้กระซังบ่ได้บังคับบ่ได้ขอร้อง
อืม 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 อืมเอา
เอาหกเจ็ดตัวเดียวดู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 ให้ ลูกลูก
อืม
เอาโดดๆให้ลูกลูกหกเกตหกเกตนี่
โดดๆได้เนาะโอ้
เอาหกเกตตัวเดียวนี่นะหกเกตบ่ต้องกลับมันนี่นะ
อืมเอา
หกเกตตัวเดียว
เอาเอาสาธุสาธุกุมารเอา
อย่าลืม เอ็ม สิบหกให้ลูก
โอ้อย่าลืมเอาบ่ลืมดอกบ่ลืมดอก
เอ็ม สิบหก
อืมอืม
เอาหกเกตตัวเดียวนี่แต่ว่าอย่าลืม เอ็ม สิบหกมาให้นี่
โอ้โอ้เอาบ่ลืมบ่ลืมจำได้แล้วบัดนี้จำได้แล้วจำได้แล้ว
เอามีตัวนั้นเด้อบ่ตาเด้ออย่าลืม
สาธุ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  สาธุ อืม
ไอ้กะสร้างเว้ยมีโชคอีกตัวพ่อตานะ
โอ้ตีตีเอาเอาโอ้สาธุสาธุเอาสิ
เอารถเอารถเอารถแห้งเนี่ยก็ได้เศร้าเอาเศร้าเอารถ
เออ เออเอาสาธุสิให้อ่าอ่าเอาพ่อตาสิให้
แต่ว่าอย่าลืม เอ็ม สิบหกให้ลูกเด้อ เอ็ม สิบหก เอากระบอกเดียวนั่งดอก เอ็ม สิบหกก็ได้บ่หลายดอกยันที่เสียหลายหลาย ยันที่เสียหลายไปเลย เฮ้ยเอาหลายชนะเอาหลายชนะ
เออ
เฮ้ยมันยากที่เสียหลาย
เออเอา
เอากระบอกเดียวนั่งดอก
เออเอาเอาได้ได้สิซื้อมาให้เด้อ
แต่ว่าอย่าลืมหกเกียรของลูกเด้อ
เออบ่ลืมบ่ลืมบ่ลืม
หกเกียรหกเกียร
อืม
หกเกียรแต่ว่าเอาเอ็มสิบหกกระบอกนึง
อืม
บัดนี้แหละบางคนจะได้เสีย เอ็ม สิบหกไป จะได้ เอ็ม สิบหกก็คู่เลยเว้ย
เออ
เอามีตัวนั้นเด้อ
เอา
ให้ตัวนั้นแหละจงไม่พัดตาสิให้
โอ้สาธุสาธุ
จงไม่ปูให้จงไม่ปูให้ตัว
เอาเอาเอาสาธุ
เอาตัวนี้เอาตัวนี้ เอตัวปรายะก็